สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวสโลวีเนีย ชาวฟิลิปปินส์และชาวอินโดนีเซีย หลังจากที่ทีมชาติไทย เอาชนะทีมชาติสโลวีเนียไป 3 เซตรวด ในศึกวอลเลย์บอลหญิง โอลิมปิก 2024 รอบคัดเลือก เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวสโลวีเนีย ชาวฟิลิปปินส์และชาวอินโดนีเซีย หลังจากที่ทีมชาติไทย เอาชนะทีมชาติสโลวีเนียไป 3 เซตรวด ในศึกวอลเลย์บอลหญิง โอลิมปิก 2024 รอบคัดเลือก จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นที่คอมเมนต์ของชาวสโลวีเนียกันก่อนเลยนะครับ โดยแอดมินเพจวอลเลย์บอลสโลวีเนียได้โพสต์เอาไว้ว่า นัดที่ 5 ของการแข่งขันโอลิมปิกรอบคัดเลือก ทีมชาติสโลวีเนียพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติไทย ทีมอันดับที่ 13 ของโลก ไปด้วยสกอร์ 3-0 เซต 21-25 23-25 และ 18-25 ในวันเสาร์นี้ สาวๆ ของพวกเราจะพบกับทีมชาติโคลอมเบีย จากนั้นก็มีชาวสโลวีเนียท่านแรกได้เข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ว่า พวกเขามาถูกทางแล้ว พวกเราจำเป็นต้องเจอกับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่ง มุมมองท่านต่อมาครับ เก่งมากที่รัก พวกเขาสมควรได้รับชัยชนะจริงๆ เพราะว่าพวกเขาเล่นดีมาก คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า คงจะได้รับการสนับสนุนที่มากกว่านี้ ถ้าหากสามารถรับชมพวกเขาผ่านทางทีวีสโล ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ยอดเยี่ยมมาก นักสู้ของฉัน ยินดีด้วยนะ ชาวสโลวีเนียท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า พวกเขาน่าจะทำการโฆษณาประชาสัมพันธ์วอลเลย์บอลหญิงเพิ่มมากขึ้นสักเล็กน้อย เพราะว่าทีมหญิงมักจะถูกละเลยเสมอ คอมเมนต์ท่านมาครับ บราโว สาวๆ พวกคุณจำเป็นต้องอยู่ด้วยกัน อยู่ในทีมเดียวกัน และฝึกซ้อมฝึกซ้อม แล้วก็แข่งขันแข่งขัน ไม่ช้าก็เร็ว พวกคุณก็จะได้ผลการแข่งขันที่ดีสำหรับความทุ่มเทอย่างหนัก ขอให้โชคดีนะ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า พวกคุณมีพัฒนาการที่ดี รู้สึกดีใจที่ได้รับชมการเล่นของพวกคุณ เพราะว่าพวกคุณมีความพยายาม เก่งมากเลย และมุมมองของชาวสโลวีเนียท่านสุดท้ายครับ เกมการเล่นของพวกเขา ถือว่ามี dynamic มาก พวกเขาสู้ทุกคะแนน ยอดเยี่ยมเลย แต่พวกเขาก็ยังคงไม่สามารถเอาชนะได้ ฉันหวังว่าพวกเขาจะสามารถหาส่วนผสมที่ลงตัวเพื่อคว้าชัยชนะ ในวงเล็บ ลดความผิดพลาดในเกมเซิร์ฟ เกมรับ และอื่นๆ น่าเสียดายที่ไม่มีการถ่ายทอดสดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงในช่องสโล 2 วอลเลย์บอลชายยังคงดีกว่าอยู่เล็กน้อย ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์หลังจากที่ทีมชาติไทย เอาชนะทีมชาติสโลวีเนียไป 3 เซตรวด ในศึกวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิก 2024 รอบคัดเลือกกันบ้างนะครับ โดยแอดมินเพจวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์ได้โพสต์เอาไว้ว่า ข่าวด่วน ทีมชาติไทยคว้าชัยชนะนัดที่ 2 ติดต่อกัน หลังจากที่เอาชนะทีมชาติสโลวีเนียไป 3 เซตรวด ด้วยคะแนน 25-21 25-23 และ 25-18 จากนั้นชาวฟิลิปปินส์ท่านแรกก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์นี้ว่า สุดยอดเลย ทีมไทยมีการเล่นที่รวดเร็ว และ floor defense ที่ดีกว่า มุมมองท่านต่อมาครับ ฉันยังคงชื่นชอบทีมไทยเป็นพิเศษ ฉันไม่สนใจทีมอื่นอีกต่อไป คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ทีมไทยโชคดีจริงๆ ที่ได้อยู่ในกลุ่ม C มีทั้งสโลวีเนีย เกาหลีใต้ และโคลอมเบีย พวกเขาจะเอาชนะใน 2 นัดสุดท้ายได้อย่างแน่นอน ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เพิ่มอันดับของคุณให้ได้เสียก่อน จากนั้นในปีหน้า ก็พลิกล็อกเอาชนะให้ได้มากกว่านี้ ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า หวังว่าพวกเขาจะติดอันดับ top 10 เพื่อที่จะได้ไปแข่งขันกีฬาโอลิมปิกส์ลุยไปเลยไทยแลนด์ คอมเมนต์ท่านมาครับ น่าเสียดายจัง ที่พวกเขายังคงไม่ผ่านเข้ารอบ จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนี้ว่า พวกเขายังมีโอกาสอยู่นะ ถ้าหากพวกเขาอยู่ในอันดับ top 10 ถึงแม้ว่าคราวนี้จะยังไม่สามารถอยู่ในอันดับ top 6 ได้ เพราะว่าทีมที่เหลือจะถูกเลือกจากทีมที่อยู่ในอันดับ top 10 แล้วก็มีอีกท่านเข้ามาตอบใต้เมนี้ว่า ใช่ว่าอยู่ในอันดับ top 10 แล้ว จะได้เข้ารอบโดยอัตโนมัตินะ ลำดับความสำคัญ จะมอบให้กับทวีปที่ยังไม่เคยเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกส์หรือทวีปที่ยังไม่มีตัวแทนในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกส์ก่อน ยกตัวอย่างเช่น ทวีปแอฟริกา ถึงแม้ว่าเคนยาจะอยู่ในอันดับที่ 20 ก็ตาม แต่พวกเขาก็อาจจะถูกจัดลำดับความสำคัญ ให้เป็นตัวแทนจากทวีปแอฟริกา ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ทีมไทยยังมีโอกาสได้ไปโอลิมปิกส์อยู่ไหม จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า ถ้าหากพวกเขาชนะ หรือพลิกล็อกเอาชนะได้อย่างมากมาย ในการแข่งขัน VNL ปีหน้า และอันดับของพวกเขาสูงขึ้น ก็ยังพอมีโอกาสนะ และชาวฟิลิปปินส์ท่านสุดท้ายได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า ถ้าหากพวกเขาโชว์ฟอร์มได้ดีในปีหน้า ในการแข่งขันรายการ VNL 2024 ยิ่งชนะได้มาก ก็ยิ่งมีโอกาสผ่านเข้าไปเล่นโอลิมปิกส์ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ยากลำบาก เพราะว่าทุกทีมก็คงจะจัดเต็มเช่นกันในปีหน้า ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซีย หลังจากที่ทีมชาติไทย เอาชนะทีมชาติสโลวีเนียไป 3 เซตรวด ในศึกวอลเลย์บอลหญิง โอลิมปิก 2024 รอบคัดเลือกกันมากนะครับ โดยแอดมินเพจวอลเลย์บอลอินโดนีเซียได้โพสต์เอาไว้ว่า เส้นทางสู่ปารีส ไทยพบกับสโลวีเนีย ไทย 3-0 สโลวีเนีย 25-21 25-23 และ 25-18 ผู้ทำคะแนนสูงสุด 10 คะแนนขึ้นไปได้แก่ มิจาซิฟตา 20 คะแนน วิภาวีสีทอง 14 คะแนน อัชราพรคงยศ 14 คะแนน และชัชชุออนโมกศรี 13 คะแนน จากนั้นชาวอินโดนีเซียท่านแรกได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า ทีมไทยบ้าคลั่งมาก ยิ่งเล่นยิ่งโหดขึ้นเรื่อยๆเลย มุมมองท่านต่อมาครับ อินโดนีเซียน่าจะเข้าร่วมแข่งขันนะ รับรองได้อันดับหนึ่งแน่นอน มองบน คอมเมนต์ท่านมากล่าวสั้นๆว่า โห ทีมไทยน่ากลัวจริงๆ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ นี่คือความสำคัญในการเข้าร่วมการแข่งขันในรายการต่างๆ โดยไม่คำนึงถึงผลการแข่งขัน และการลงทุนในทุกกลุ่มอายุ ประเทศไทยถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีเลย ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ทีมชาติไทยมี mindset ที่สูงส่ง และมีจิตวิญญาณในการต่อสู้ จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า ถ้าหากเป็นพวกเราก็คงจะมี mindset ที่ไม่ดี และบอกว่ามีผู้เล่นแค่ 1-2 คน ที่สูงเกิน 180 เซนติเมตร แม้แต่ middle blocker ก็สูงแค่ 178 เซนติเมตรเท่านั้น และก็มีอีกท่านเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า นั่นคือสิ่งที่อินโดนีเซียไม่มี ต่อมาเจ้าของเมนก็เข้ามาตอบกลับว่า ถูกต้องเลย อินโดนีเซียจะเน้นไปที่เกมรุกเท่านั้น และไม่มี mindset ในทุกชนิดกีฬาเลย คอมเมนต์ท่านมาครับ ทีมไทยโหดมาก ไม่สงสัยเลยว่าทำไมพวกเขาถึงอยู่ในอันดับท็อปของอาเซียนอยู่เสมอเลย ความคิดเห็นท่านต่อมาตั้งคำถามว่า ประเทศไทยไม่ได้เข้าร่วมการแข่งขันเอเชียนเกมส์เหรอ จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนี้ว่า พวกเขาเพิ่งจะเอาชนะทีมจีนในนัดชิงชนะเลิศเมื่อไม่นานมานี้ แล้วก็มีอีกท่านเข้ามาโต้แย้งว่า นั่นมันรายการชิงแชมป์เอเชียวอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกมยังไม่ได้ทำการแข่งขันเลยนะ จะแข่งขันหลังจากจบการแข่งขันรายการโอลิมปิกรอบคัดเลือกแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าทำไมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ถึงยังคงมีเงินทุน และมีสปอนเซอร์อย่างมากมาย แล้วทำไมอินโดนีเซียถึงไม่มีเงินทุน มันหายไปไหนหมด มุมมองท่านต่อมาครับ ทีมไทยเชื่อถือได้จริงๆ ส่วนทีมจีนเอาชนะไปก่อนใน 2 เซตแรก แต่กลับมาแพ้ในเซตสุดท้าย ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ทีมไทยพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากมีการเข้าร่วมการแข่งขันอย่างสม่ำเสมอทำให้ได้รับความรู้และประสบการณ์ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ไม่มีโอกาสเข้ารอบอีกต่อไป ถ้าหากดูที่อันดับก็ยังไม่มีโอกาสเช่นกัน และชาวอินโดนีเซียท่านสุดท้ายได้แสดงมุมมองเอาไว้สั้นๆว่า ยอดเยี่ยมมากเลยไทยแลนด์ ขอบคุณภาพประกอบการบรรยาย Photo Credit www.volleyballworld.com ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวสโลวีเนีย ชาวฟิลิปปินส์และชาวอินโดนีเซีย หลังจากที่ทีมชาติไทย เอาชนะทีมชาติสโลวีเนียไป 3 เซตรวด ในศึกวอลเลย์บอลหญิง โอลิมปิก 2024 รอบคัดเลือก หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ